มาครับพี่น้องต่อจากเมื่อเช้า ครับควายตัวนี้เป็นควายของน้องปิยะนะครับน้องปิยะเอามาฝากผสม อ่ามาฝากผสม แล้วก็เดี่ยวนำนะครับเดี่ยวนำไปแล้ว ผูกให้ติดจมูกเลย อ่าเหนี่ยวนำไปแล้วทีนี้ก็จะผสมแล้วครับแต่ ตัวนี้ไม่ได้ตั้งท้องมาหนึ่งปีเต็มๆนะครับไม่ได้ตั้งท้องมาหนึ่งปีเต็มๆ ก็จะไม่ผสมเทียมให้จะผสมตัวเลยครับเพราะว่าผสมเทียมกลัวว่าเขาจะร่างกายเขาจะไม่รับน้ำเชื้อเทียม นะครับนี่ก็ไปเปิดน้ำมา มาดูขั้นตอนการทำวันนี้ค่อนข้างจะเยอะยาวนิดนึงนะพี่น้องค่อนข้างจะยาวผมผสมกลางแดดเลยนะผสมกลางแดดเลยแต่ผมมีขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนทุบไข่ด้วย นี่พี่น้องครับ มีทุบไข่ นี่ครับมีเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วตอนนี้ ขาดแต่น้ำนะ ขาดแต่น้ำ ก็ เดี๋ยวรอน้ำเจ้าชาญไปเปิดน้ำ เดี๋ยวเราจะราดนะครับอาบน้ำให้ตัวเขาเย็น วันนี้พี่น้องจะต้องติดตามยาวหน่อยนะครับเอาน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วครับ พี่น้องจะต้องตามติดกันยาวๆหน่อยเนาะ เพราะว่า เอ่อ มันเป็นการผสมตัวนะครับแล้วแล้วน้องปิยะเน้นว่าให้ทุบไข่ให้ด้วย อ่าแต่แต่ทุบไข่นี่จะต้องมี การทำน้ำแข็งเตรียมน้ำนะครับสูตรทุบไข่ของอาจารย์ หมองอนะครับซึ่งเป็นเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผม แนะนำสูตรทุบไข่มาซึ่งพวกเราทำแล้วมันก็ได้ผลดีมากครับได้ผลดีมาก นี่ครับเราจะต้องทำให้ตัวเขาน้องเขาเย็นก่อนนะครับ อ่าถ้าจะผสมร้อนๆแบบนี้นะ มันจะทำให้ได้ลูกตัวผู้ครับ อ่าน้ำเชื้อตัวเมียจะวิ่งช้ากับอากาศร้อนๆแบบนี้ ทีนี้เราไม่มีพื้นที่ที่จะล่มๆ อ่าไม่สะดวกนะครับเพราะการขึ้นการขึ้นทับตัวเนี่ยเจ้าสายเจ้าพระขาวขาวตัวใหญ่มากนะครับพี่ขาวตัวใหญ่มากแล้วทีนี้ถ้าเราจะให้เขา ทับอยู่ในร่มเนี่ยหลังคามันก็ต่ำกลัวจะเกิดอุบัติเหตุแล้วบนพื้นปูนเนี่ยเราก็ไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะให้ทับบนพื้นปูนตกลงมาขาเจ็บได้เพราะฉะนั้นก็ต้องทับบนพื้นดินนะครับให้เขายืนบนพื้นดิน ทีนี้ ทำยังไงครับก็จะต้องอาบน้ำให้ตัวเย็นนะครับอาบน้ำให้ตัวเย็นเตรียมการ อา อาบน้ำตัวเย็นยังไม่พอนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะต้อง มีการ อ่ามีการ ทำน้ำแข็งอีกครับทำน้ำแข็งอีกอ่าควายตัวนี้ค่อนข้างอ้วนนะอ้วนก็ไม่มีปัญหาสำหรับการผสมนะ อ่าถ้าอาบหมดแล้วมาหันมาทางนี้ฉันเอาน้ำมาลงนี้ เอาน้ำมาใส่เกลือ นี่ครับ เราใช้วันนี้เราไม่ไม่มีน้ำแข็งหลอดนะครับเราใช้น้ำแข็งมือเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคนเกลือก่อนเดี๋ยว ขันไม่เตรียมมาด้วยนะ เอาอะไรตักราดทีนี้
ถ้วย
วิ่งไปเตรียมขันมาวิ่งไปเตรียมถ้วยมา เอาละครับพี่น้องนี่ก็จะดูกันยาวๆนะผมจะไม่มีการตัดเลยไม่มีการตัดต่อเลยนะครับเพราะว่า อยากจะให้พี่น้องเห็นทุกขั้นตอนแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติ อ่าเนี่ยเราก็จะ ผสมน้ำเกลือเข้าไปนะครับผสมน้ำเกลือ เกลือเนี่ยจะช่วยทำให้ เอ่อน้ำแข็งเพิ่มความเย็นมากขึ้น นะครับจากความเย็นปกติของน้ำแข็งเนี่ยนะเอ่อพอใส่เกลือเข้าไปแล้ว โอ้โหทีนี้ทวีคูณนะครับสามารถทำเบียร์วุ้นสามารถทำไอศกรีมได้เลยนะจากน้ำแข็งที่ผสมเกลือเนี่ยครับเกลือวันนี้ผมใส่ไปสองขัน นะครับใส่ไปสองขันก็ค่อนข้างจะ ประมาณสามกิโลนะครับ สองกิโลสองกิโลได้นะครับสองกิโลก็เหลือเฟือแล้วครับ สำหรับถังขนาดน้ำสิบห้าลิตรนะครับจะใส่น้ำประมาณสิบห้าลิตร อ่าวันนี้ก็เป็นวันผสม ของควายของน้องปิยะเอามาสองตัวนะครับเดี๋ยวตอนเย็น สำหรับแม่ที่มีลูกเดินตามนี่เราจะผสมเทียมให้นะโดยจะใช้น้ำเชื้อของพ่อออมสินควายเผือกนครนายกนะครับควายเผือกนครนายก ไม่เป็นไรก็ดี ใหญ่จะได้ตักได้เอาคนคนคน คนไม้มือเดมือเดคนให้เกลือละลาย คนให้เกลือละลาย ละลายหมดแล้วเดี๋ยวน้ำแข็งใส่เข้าไป อ่า ในจังหวะที่เรารอน้ำเราก็อาบน้ำควายนะรอน้ำเกลือเนี่ย เราก็อาบน้ำควายไปด้วยนะครับเพิ่มความเย็นให้ร่างกายเขา ยืนตากแดดยังไงก็ไม่กลัวนะพี่น้องเรามี อ่าเรามีน้ำเย็นหลายหลายอย่างทวีคูณ ตอนนี้พี่คราวก็เตรียมตัวพร้อมเต็มที่แล้วครับ วันนี้ไม่ไม่ยอมไปกินหญ้านะไม่อยากไปกินหญ้าเฝ้า เฝ้านะครับ คิดว่าคงต้องได้มั่งเลยนะ <laughs> เอาละมีไหมมีเม็ดเกลืออยู่ไหมละลายหมดยัง
มันมีนิดนึง
เอาเอาให้หมดเอาให้หมด จะเกลือจะได้ไม่ต้องทิ้ง อ่าเนี่ยครับพี่น้องใช้น้ำแข็งสองมือเลยนะครับสองมือ อ่าใส่ลงไปเลย น้ำแข็งคงจะละลายไม่หมดนะครับมือมือเดียวกลัวไม่ไม่เย็นพอ เล่นสองเลยครับเพราะกลัวต้องใช้เวลาเพราะว่าพี่ขาวลีลาเยอะครับพี่ขาว อ่าใส่ลงไป คนเข้าไว้ อ่า ทีนี้ไปเลื่อน เลื่อนมัดควาย พอพอไม่ต้องไปนี่นี่เลื่อนมามัดตรงนี้เลื่อนมามัดตรงเหล็กนี่เออ นั่นแหละเหล็กดำอ่ะเออ เลื่อนมามันจะได้ยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนั้นมันจะบิดเข้าป่า ขาวขึ้นไม่ได้ นั่นแหละพองั้นน่ะไม่ต้องเอาเข้าไปลึกเลยแล้วมัดให้ติดจมูก โอ้โหแล้วพี่เขามานี่ มันจะไม่เหยียบคออาจารย์ซะหรือ เออ เอามาเอาถังน้ำแข็งย้ายเข้าไปนู่น ข้างในนู่น พี่ไหวเปล่า หนักนะ โอเคโอ้ยอาจารย์แข็งแรงว่ะ ยี่สิบกิโลหิ้วบึกเลย อาจารย์หิ้วไม่ได้ เย็นเลยเย็นมากกับเกลือ เตรียมพร้อมไว้ทีนี้ มาถือสาย เดี๋ยวไปปล่อยพี่ขาวอาจารย์นั่งตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวพี่ขาวล่อ เดี๋ยวพี่ขาวเหยียบคอ อุ้ย เดี๋ยวนะครับพี่น้องภาพจะไหวนิดนึงนะครับผมขออนุญาตลุกก่อน นะครับ ผมนั่งเก้าอี้อยู่นะครับนั่งเก้าอี้ เดี๋ยวนะ ไปปล่อยพี่ขาวมา ผมต้องนั่งไกลหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวพี่ขาว โดด เดินมาพี่ขาวตัวใหญ่ครับ
แล้วน้ำนะ
เอาละเอาละเอาไว้ที่ดิน เดี๋ยวเราจะต้องอาบอีก นั่นแหละโอเค ได้ กว่าจะได้ภาพให้พี่น้องดู ต้องขออภัยด้วยนะครับคนพิการเนาะทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกคล่องคล่องตัวเท่าไหร่ นะแต่ก็ใจก็รักแต่ทำให้พี่น้องดู
น้ำเนี่ย
เออพี่ค้าจัดการดิลูก เดินให้มันห่างๆป้าหน่อยไม่ได้เหรอ กูก็เสียวไปเถอะ อ่า นี่เกิดจากการเหนี่ยวนำนะครับพี่น้องเกิดจากการเหนี่ยวนำ บังคับให้เขากลับสัตว์นะครับ มาวันนี้เป็นวันที่สิบ ชั่วโมงที่ยี่สิบเจ็ดนะครับชั่วโมงที่ยี่สิบเจ็ดที่ปล่อยพี่ขาวออกมาเนี่ย ปกติแล้วจะให้ทับชั่วโมงที่สามสิบ แต่ ก็อยู่ที่ควายครับถ้าควายยอมกันก็โอเคชั่วโมงยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกได้หมดนะให้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงไปถือว่าเป็นกินแล้วครับ อ่าน่าจะ ไม่พลาดนะครับผมตรวจแล้วนะครับตรวจ ความพร้อมตรวจเมือกว่ามดลูกอักเสบไหม ความผิดปกติมดลูกมีไหมนะครับอ่ารังไข่เป็นยังไง ตรวจให้หมดแล้วนะครับพร้อมนะพอพร้อมปุ๊บก็ปล่อยขึ้นทับ พร้อมปุ๊บก็ปล่อยให้ ไปปิดน้ำก่อนไหม การวิ่งไปปิดน้ำก่อนน้ำจะไหลเข้าคอก ต้องพี่น้องต้องอดทนดูนิดนึงครับ ใช้เวลานิดนึงนะฮะสำหรับ พี่ขาวเขาจะลีลาหน่อย เขาจะลีลา เอาละครับ ตัวเมียก็พร้อมนะครับตัวเมียพร้อมที่จะ ผสมแล้วเพราะว่า เกิดจากการเหนี่ยวนำเนี่ยเรา โอ้บิด ก้น เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนี้ตัวเมียยังไม่พร้อมนะพี่น้องครับ ถ้าอย่างนี้ตัวเมียยังไม่พร้อม เดี๋ยวรออีกทีอีกครั้งหนึ่งครับรออีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวต้องรอผสมบ่ายครับรอผสมบ่ายชั่วโมงที่ สามสิบขึ้นไปครับสามสิบขึ้นไป อ่า แต่ถามว่าถ้าผสมตอนนี้ได้ไหมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าน้ำเชื้อมันเยอะนะครับน้ำเชื้อถ้าตัวผู้ขึ้นทับเนี่ยน้ำเชื้อมันเยอะถ้าทับได้ก็ถือว่าน้ำเชื้อจะอยู่ในร่างกายตัวเมียเนี่ยถึง สี่สิบแปดชั่วโมงนี่ครับยังอยู่ได้เลยนะครับยังอยู่ได้เลย อ่า เมื่อกี้บิดก้นนิดนึงจะขึ้นแล้วบิดก้น เอาอย่างนี้ชาน เอาไปหิ้วกระถังออกมา หิ้วถังออกมาตั้งตรงรถแดงเดี๋ยวขยับควายเข้าไปอีกหน่อย ป้องกันไม่ให้เขาบิด เดี๋ยวพี่ขาวตก การจะผสมนะครับการจะผสมวัวควายเนี่ยไม่ว่าจะผสมตัว ผสมเทียมพี่น้องจะต้องละเอียดนิดนึงครับจะต้องตรวจ นะครับต้องตรวจ สุขภาพเขาให้ดีว่ามันลูกอักเสบหรือเปล่านะครับแล้วเราจะไปทำอ่านั่นพอพอพอครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนั่นแหละตรงนั้นเลย ให้เอาหน้าเข้าไปครึ่งหนึ่ง นั่นแหละดึงเข้าไปแล้วก็มัดเลยมัดกับเหล็กแปะเออนั่นแหละมัดตรงมุมนั่นแหละ มัดให้สั้นเข้าไป ให้จมูกชนเลยลูก จมูกชนเดี๋ยวมัดให้สั้นอีกมัดอีกมัดอีกโอเค นะครับเราจะต้องตรวจความพร้อมนะครับต้องตรวจความพร้อม แต่ถ้าเราจะใช้พ่อพันธุ์ทับเนี่ยน้ำเชื้อเขาเยอะ นะครับเราก็ อาจจะใช้วิธีการเข้าซองได้นะ น้ำเชื้อยังอยู่ในร่างกายตัวเมียได้นานครับแต่เน้นนะครับเน้นที่ความเย็นถ้าเรา ผสมกลางแดดอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้น้ำแข็งใช้น้ำเรียกว่าหลักสูตรทุบไข่วันนี้ทำให้ดูชัดๆเลยนะครับ แต่ถ้า สมมุติว่าคลิปนี้ พี่ขาวยังไม่ทำไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็จะต้องไปต่อเป็นช่วงบ่ายนะครับต่อเป็นช่วงบ่าย ก็อาจจะทำอีกคลิปหนึ่งช่วงบ่ายนะเพื่อให้พี่น้องดู แต่ดูก่อนนะครับ รอดูสักแป๊บหนึ่งก่อน ให้พี่ขาวผสม รอบเดียวก็เหลือเฟือ แล้วพอผสมเสร็จแล้วผมก็อาจจะปล่อยให้นางลงเล่นน้ำเพื่อความสบายใจให้รีแลกซ์แล้วก็ให้พี่ขาวได้ได้ ทำภารกิจซ้ำช่วงบ่ายอีกสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะปล่อยโอเพนแล้วครับจะไม่เก็บถ้าถ้าไปมีการผสมนะ ถ้ามีการผสมรอบนี้ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็คือต้องเก็บไว้ก่อน เพื่อเราจะทำทุบไข่นั่นเอง ยังไม่พร้อมนะครับอย่างนี้ยังไม่พร้อม แต่น้ำเมือกอะไรก็ โอเคหมดแล้วนะครับผมตรวจตัวนี้ตรวจเมื่อเช้าแล้วนะพี่น้องดูคลิปที่ผ่านมา เป็นคลิปที่ผมตรวจดูความพร้อมของแม่พันธุ์ อย่าลีลาเยอะพี่ขาว เมื่อกี้บิดก้นถ้าไม่บิดก้นก็โอเคแล้ว ลึงออกแล้ว สงสัยต้องเก็บเอาไว้ก่อนแล้วผสมบ่าย ต้องซื้อน้ำแข็งเพิ่ม เออ อย่างนี้ไม่เป็นไร อย่างนี้มีลุ้น
การเนี่ยเร็ว
ลีลาเยอะ เอาแต่ลูกจัดการลูก ปกติถ้าให้ทับเนี่ยผมจะให้ขึ้นแค่สองครั้งครับสองครั้งก็ จะพอแล้วเพราะน้ำเชื้อเขาผลิตได้วันหนึ่งแค่สองครั้งนี่ก็หมดแล้วครับ แค่สองครั้งนี่ก็ถือว่าไม่มีเหลือแล้วทีนี้ก็จะไปเป็นวันพรุ่งนี้พอได้นะครับพรุ่งนี้ได้เพราะเขาได้มีเวลาพักผ่อนหนึ่งคืนน้ำเชื้อก็จะมาอีกได้ แต่ถ้าปกถ้าเรา ปล่อยให้ทับทั้งวันมันก็แค่ได้แค่การทับเท่านั้นนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไร บางทีก็จะไปทำให้มดลงมดลูกอักเสบอีก นะเพราะการ ควายตัวใหญ่เนาะบางทีก็ไปทำให้เกิดอันตรายเรื่องร่างกายเรื่องสรีระอีก อาจจะถ้าขึ้นรอบนี้แล้วยังเกิดการไม่พร้อม ตัวเมียไม่ยอมก็เดี๋ยวจะลงเป็นรอบบ่ายเลยครับ การผสมเทียมเนี่ยการผสมพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องให้อวยทั้งสองฝั่งนะครับตัวผู้พร้อมตัวเมียไม่พร้อมก็ไม่มีประโยชน์ แต่ตอนนี้นี่กึ่งบังคับแล้วนะครับกึ่งข่มขืนละ <laughs> กึ่งบังคับ อ้าว บัวเอก ไล่บัวเอกออกไปดิ
ไป ไป อืมช้าอย่าง แต่แบบเนี้ยกำปั่นสุดเลย
เอาสิลูกอย่าบิ้วนานลูกเขา จัดเลยลูก ควายมันตัวใหญ่เนาะ เวลาจะใช้ขึ้นทิ้งใช้พลังงานเยอะ ฟาวทิ้งนี่ ต้องบิ้วอารมณ์กัน เป็นสิบนาทีเลยครับ ผมก็ลากยาวให้พี่น้องดูยาวเลยนะครับถ้าขึ้นรอบนี้แล้วไม่ผ่านก็ เอาไว้ติดตามกันอีกคลิปหนึ่งผมปล่อยคลิปนี้ไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็เป็นเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องที่ สนใจเรื่องการทุบไข่นะครับสนใจเรื่องการดูแลสุขภาพเมื่อเช้าผมปล่อยคลิปเรื่องการตรวจท้องไปแล้วอันนี้เป็นขั้นตอนในการเตรียมตัวก่อนผสม นะครับก็อยากจะให้พี่น้องเห็นหมดทุกกระบวนการ ว่า ผสมแล้วเราทุบไข่ยังไงนะครับวิธีการทุบไข่ทำยังไง บางคนก็บอกว่าเอาไข่มาตั้งแล้วทุบหรือว่ายังไง การทุบไข่ก็คือผมอธิบายไว้เยอะมากนะครับในคลิปสมบูรณ์ก็ลองเข้าไปดูก็ได้ครับ เป็นเป็นภาษาเรียกนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือเอาความเย็นไปบล็อกน้ำเชื้อตัวผู้นะครับให้น้ำเชื้อตัวเมียได้เดินเข้าไปสู่ รังไข่ตัวเมียได้สะดวกนะครับบล็อกให้น้ำเชื้อตัวผู้หยุดการเคลื่อนไหวนะครับ ต้องใช้ความเย็นจัดๆความเย็นธรรมดามันก็ ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าเย็นจัดๆเนี่ยช่วยได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสถิติการทำงานทุบไข่ของลูกศิษย์อาจารย์หมองอ ได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะมีแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้ บิดบิดเอาลงก่อน เก็บ